แถลงต่อรัฐสภานะคะในส่วนของนโยบายต่างๆที่มีการดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านมาตรการผ่านนโยบายต่างๆที่จะดำเนินการแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ 11-12 กันยายน 2566 นี้มาตรการเร่งด่วนทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวภายใต้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งหรือว่าครม.เศรษฐาหนึ่งนะคะจะมีนโยบายอะไรบ้างโดนใจพี่น้องประชาชนโดนใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศหรือไม่ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลืออย่างไรแบบไหนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะในส่วนของถ้อยแถลงการนะคะนโยบายในส่วนของการแถลงในวันที่ 11-12 กันยายน 2566 นี้จากทางรัฐบาลมีโครงการอะไรบ้างในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครบ้างผิดหวังใครบ้างได้สิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนหลายคนทั่วประเทศติดตามเกาะติดในถ้อยแถลงการในส่วนของการแถลงต่อรัฐสภาซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 11-12 กันยายน 2566 นี้และการประชุมครม.นัดแรกจะมีขึ้นในวันที่ 13 กันยายน 2566 ค่ะเรามาดูนะคะว่าจุดเด่นของโครงการทั้งหมดที่มีถ้อยแถลงการออกมาทางช่องเลือกนำในส่วนของข้อที่เด่นๆและก็เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีจากทางรัฐบาลครม.เศรษฐาหนึ่งมีอะไรค่ะรัฐบาลจะทำทันทีก็คือวงเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะคุณผู้ชมก็คือจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ระยะสั้นนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจนะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งโดยโครงการนี้นะคะจะมีการใส่กระเป๋าเงินผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าทางบล็อกเชนซึ่งทางพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันแล้วว่าจะต้องมีการจ่ายผ่านบล็อกเชนเท่านั้นนะคะโดยใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ QR code ส่วนตัวได้และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมในส่วนของวงเงินตรงนี้อายุ 16 ปีขึ้นไปเป็นคนไทยได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะทั้งนี้จะมีการใช้จ่ายผ่านการกระจายในส่วนของเศรษฐกิจต่างๆลงพื้นที่สู่ชุมชนด้วยใช้จ่ายไม่เกินเสียรัศมีกิโลเมตรและเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนที่มีการหมุนเวียนในหลายๆรอบผ่านในส่วนของกระเป๋าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทจากบล็อกเชนนั่นเองค่ะแล้วทางรัฐบาลจะได้อะไรจากโครงการนี้เมื่อมีการทุ่มงบประมาณลงไปแล้วนะคะก็จะได้รายได้จากผลตอบแทนในรูปแบบของภาษีแล้วก็เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิตอลในอนาคตในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนั่นเองค่ะนโยบายที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภาแบบเร่งด่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรภาคเกษตรกรภาคธุรกิจภาคประชาชนก็คือเรื่องของหนี้สิน 1ก็คือการลดภาระเกษตรกรด้วยการพักหนี้นะคะคุณผู้ชมที่สำคัญประคองภาระหนี้สินของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นครูนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจในการช่วยเหลือทั้งหนี้นอกระบบและก็ในระบบแก้ปัญหาหนี้สินของกลุ่มอื่นๆด้วยที่โควิด -19 ที่มีการค้างคาค่ะส่วนเรื่องที่มีการทำเร่งด่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของราคาพลังงานซึ่งทางรัฐบาลจะมีการแถลงต่อรัฐสภานะคะก็คือ 1 สนับสนุนการบริหารราคาน้ำมันทันทีแล้วก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องของพลังงานทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันค่ะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการใช้พลังงานเจรจาการใช้พลังงานในพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์แล้วก็สำรวจแหล่งพลังงานเพิ่มเติมรวมไปถึงการจัดหาแหล่งพลังงานใหม่ๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ส่วนนโยบายเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือนโยบายด้านการท่องเที่ยวค่ะคือจะมีการปรับขั้นตอนในการขอวีซ่านะคะและที่สำคัญค่ะในส่วนของการจัดแสดงงานสินค้าต่างๆนะคะรวมไปถึงในส่วนของเทคโนโลยีระดับโลกปรับปรุงระบบคมนาคมสนามบินและแก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตนั่นเองค่ะส่วน4นะคะก็คือรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งในส่วนของการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้นะคะนโยบายที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภาก็คือไม่มีการแก้หมวดพระมหากษัตริย์ค่ะแต่จะหารือการทำประชามติแล้วก็หารือในการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาด้วยค่ะนี่คือเรื่องเด่นๆนะคะที่จะเป็นถ้อยแถลงต่อรัฐสภาหรือว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในช่วงวันที่ 11 แล้วก็ 12 กันยายน 2566 ส่วนเรื่องอื่นๆที่หลายคนรอคอยจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่นโยบายเด่นๆทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะก็มีประมาณนี้จึงนำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ